โอเคยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ THE WALLSTREET FINANCIAL นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับพอร์ต100เหรียญของเราบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับปั้นมา 3 เดือนแล้วนะครับเพิ่งถึง1,000เหรียญนะฮะแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าบังเอิญว่ากล้องเนี่ยมันผมเอาผ้าม่านนะครับไปซักนะครับมันก็เลยเกิดอาการย้อนแสงหน้าผมก็เลยแบบเป็นแดงๆนิดๆหน่อยๆนะครับต้องขออภัยทุกคนนะช่างมันอันนี้เป็นเรื่องกล้องเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเนื้อหาวันนี้ก่อนนะครับ ถ้าเรามาดูนะเวลานี้นะครับตอนนี้พอร์ตเราเนี่ย นะครับเจนเนี่ยคือโตมาแล้วนะครับ953นะครับเปอร์เซ็นต์จุด77%ซึ่งมันง่ายอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันพอร์ต100เหรียญนะบางคน all in บางคนอะไรเงี้ยมันก็มาถึงจุดนี้ได้นะครับแต่บังเอิญว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงว่า3เดือนนะครับ3เดือนกว่าจะมาถึงจุดนี้เวลาเนี้ยมันทำยังไงนะครับมันทำยังไงนะครับอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าการเติบโตเนี่ยของกราฟเนี่ยของพอร์ตเนี่ยนะครับ growth ของมันเนี่ยคือสังเกตไหมว่า ผมไม่ได้ บวกเยอะตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าต้องเปิดหลอด 0.01 นะครับทุกคนนะ 0.01 0.0 เดี๋ยวจะให้ดูประวัติการเทรดนะครับแต่เห็นดูว่ากราฟเนี่ยผมก็ไม่ได้เก็บเอากำไรเยอะนะครับนะครับมี 0.58 0% เนี่ยเริ่มโตมาเนี่ยโตมา 0.58 โตมาเป็น 23% โตมา 55 เนี่ยมันค่อยๆใช้เวลาไม่ได้แบบว่าโอ้โหวันเดียวแบบขึ้นเลยนะครับนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเอาส่วนของกราฟก่อนนะครับแต่มันก็จะมีการที่ผมเนี่ยโดนลากนะครับตอนนี้คือลากเนี่ย น่าจะไม่ได้ cut เนาะแต่ว่ามันถูกลากแล้วมันก็กลับมาได้นะครับแล้วก็มีจุด cut บ้างนะครับแต่ให้ดูว่ามันขึ้นไปนะครับค่อนข้างสูงนะครับมีช่วงช็อตที่ผมเก็บกำไรได้เยอะเหมือนกันนะครับมาดูก่อนนะครับสำหรับดอดาวนะครับดอดาวเนี่ยต้องบอกว่าพอร์ต100เหรียญเนี่ย เป็นการใช้หารด้วย20,000 จุด 30,000 จุดนะครับไม่ใช่การ control risk นะครับหรือ fix risk แบบว่า1ต่อ3 1ต่อ4ไม่ใช่นะครับใช้เป็นการจุดกราฟเสียที่เราคุยกันใน vlog มาตลอดนะครับมันก็เลยมีโอกาสถูกลากนะครับยาวนานนะครับหรือเกือบหลับกลับมาได้มีแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดให้ดูตัวเลขนี้นะครับตัวเลขนี้เกิดตอนที่100เหรียญเนี่ยของผมมันติดลบหนักนะครับตอนที่ยังไม่ได้โตขนาดนี้นะ100เหรียญมันติดลบหนักนะครับสภาพจิตใจตอนนั้นแย่ไหมไม่แย่นะครับถ้าแตกก็ปั้นใหม่ <laughs> แตกก็ปั้นใหม่นะครับไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรเลยนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็ดึงกลับมาทำให้มันอยู่ในเทรนด์แล้วก็ยังรอดอยู่นะครับ balance ตอนนี้อยู่ที่ 1,053.77 ดอลลาร์สหรัฐครับ โตมาแล้วครับ โตมาแล้วครับ โตมาแล้วนะครับแล้วก็ Equity ตอนนี้เหลือ 1,029.28 เพราะอะไร ผมเข้าออเดอร์ไป เมื่อวานนี้วันศุกร์นะครับช่วงเย็นเข้าแล้วนอนเลยนะครับบังเอิญว่าตื่นมาเนี่ยโดนลากอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ที่มันลงไม่ได้เพราะมันติดแล้วสำคัญของ1ชั่วโมงหรือ4ชั่วโมงนี่แหละนะครับถ้าใครได้ออเดอร์ตรงนั้นนะครับยังไงก็บวกนะครับบังเอิญว่าผมเปิดไม่ได้หนักอ่ะแล้วผมก็ไปนอนนะครับตื่นมาอ๋อลบอยู่ประมาณ20เหรียญ30เหรียญประมาณนั้นนะครับนะฮะ กำไรมาแล้ว 953 เหรียญนะครับ interest ยังติดลบอยู่นะครับ นี่นะครับ เติมไป100เหรียญ <laughs> เติมไป100เหรียญยังไม่ได้ถอนนะ ถือว่าก็ยังไม่ได้กำไรจริง ๆ นะครับ ไม่ถือว่าเป็นเงินได้ <laughs> นะเป็นเงินในพอร์ตนะครับ เออนะครับ เออเดี๋ยวให้มาดูนะครับ ว่าอัตราการเติบโตใน week เนี่ยนะครับเจนเนี่ยมันโตมา 36%เลย ต่อมาเนี่ย 43%นะครับ แต่ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ต้องไปดูเยอะ สิ่งที่ต้องมาดูเนี่ยมาดูตรงนี้ดีกว่า <coughs> พอร์ตเนี้ย ยังบอกไม่ได้ ว่าเติบโตเสถียรอะไรเลอะเทอะนะครับ ตอนนี้ถ้าบอกได้มันเป็นเรื่องเลอะเทอะมากๆ เพราะว่าอะไร มันเพิ่งปั้นเพิ่งได้ 29 ออเดอร์เอง เพิ่งได้ 29 ออเดอร์เลยนะครับ ที่สำคัญผมไม่ได้เข้าทุกวันนะ เออ ผมไม่ได้เข้าเทรดทุกวันนะครับ แต่มันยังตัดสินไม่ได้ว่าระบบเสถียรจริงไม่จริง เพราะว่ามันยังไม่ถึง 100 ออเดอร์ ถ้าจริงๆต้องเป็นพันถึงจะดีนะครับ เออ Myfxbook ที่มีข้อมูลน้อยๆเนี่ย ถึงจะโตได้เยอะเนี่ย มันก็ไม่ได้น่าเชื่อถือเท่ากับข้อมูลมันเยอะๆ หรือไม้เทรดที่มันเยอะๆนะครับ อันนี้ให้ข้อคิดไว้นะครับ บางคนอยากปั้นเร็วๆนะ Myfxbook โตจริง แต่เทรดอยู่ 4 ไม้ เออ นะครับ มันวัดได้ยากนะครับ มาดูต่อนะครับ ผมเทรดไปแล้ว 69,272 pip นะครับ เออ นะครับ และที่สำคัญเลยคือ average ในการชนะ 4,438 นะครับ แล้วก็ average loss นะครับ 4,052 จำนวนหลอตยังไม่ถึง 1 เลย เออ แสดงว่าสิ่งที่เห็นนี่คือ ผมไม่ได้ all in เลยใช่ไหม ถูกต้อง ผมไม่ได้ all in เลย นะครับ แล้วมันค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะครับ ผมชนะไปทั้งหมดเนี่ยคือ19 ไม้ใน 25 ไม้นะครับ เอ้ยผม buy นะครับ น่าจะประมาณ 19 นะครับ แล้วผม sell นะครับ ผม sell เนี่ย3หรือ 4 ไม้ประมาณนั้น ส่วนใหญ่เล่น buy ใช่ไหม เพราะเราเล่นตามเทรนด์เราก็เล่นตามทองคำเออ นะครับ ต่อมาเทรดที่ดีที่สุดของผมคือบวก 258 ดอลลาร์สหรัฐ โดยใช้น่าจะใช้หลอต2 0.02 หรือ 1.00 นี่แหละจำไม่ได้ แล้วก็แพ้สูงสุดของผมคือติดลบ 187 นะครับ อันเนี้ยโอ้โหหลุดจุดกราฟเสียแล้วผมต้อง cut ทิ้งนะครับ ไม่สนใจว่ามันมีโอกาสเด้งคำถามคือ เนี่ยผมเทรด sell นะ 187 ถ้าผมปล่อยไว้ตอนนี้ทองขึ้นเนี่ยออเดอร์นี้ผมบวกไหม บวก แต่ทำไมต้องรอล่ะ มันผ่านจุดกราฟเสียไปแล้วผมก็ต้องเอาออกเออถึงแม้จะเสียได้ก็ช่างมันนะครับ best trade ที่ดีที่สุดน่าจะเป็น16,873 pip เนาะเออนะครับ แต่ว่าเนี้ยน่าจะเป็นจุดนั่นแหละ 16,873 จุดนะครับที่ผมชนะนะครับเกือบ 20,000 จุดนะครับ แล้วก็แพ้สูงสุดคือ 9,200 จุดนะครับ อันนี้ก็เป็นสายโฮอยู่แล้วนะครับ เออนะครับ อันนี้ในส่วนข้อมูลที่ให้ดูแล้วกันเนาะมีอะไรให้ดูบ้างนะครับ เออ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันก่อนนะครับ กราฟเนี่ยค่อนข้าง slow พวกนี้อย่าเพิ่งไปดู เพิ่งถึงบันไดขั้นแรกนะ ผมเพิ่งจะบอกทุกคนว่า ตอนนี้ผมเพิ่งถึงบันไดขั้นแรกก็คือเพิ่งถึง1,000เหรียญแต่จริงๆมันต้องปั้นไปเรื่อยปั้นไปเรื่อยจุด วัดใจจริงๆคือนับจากนี้แหละ นะครับวัดใจจริงๆคือนับจากนี้แต่ทำให้ทุกคนเห็นว่าผมปั้นจาก100เหรียญมา1,000เหรียญได้แบบใช้เวลามากๆนะครับใช้เวลามากๆนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับในส่วนของ ออเดอร์ในการเทรดของผมแล้วกันเนาะสังเกตส่วนใหญ่เลยคือทองคำนะครับเพราะตอนนี้ทองคำวิ่งเยอะแล้วก็ผมลดหลอดให้ได้เปรียบตลาดนะครับให้มัน match กันแล้วก็ไม่ต้องดูไม่ต้องเฝ้านะครับคือเอามาปรับใช้ได้หมดนะครับและที่สำคัญตอนนี้มันเป็นเทรนด์นะครับตอนนี้เปิดอยู่1ออเดอร์นะครับนี่ไงติดลบอยู่24เหรียญมี swap ด้วยนะครับ นะครับ ให้มาดูออเดอร์ชุดแรกก่อนมาดูออเดอร์ชุดแรกตรงนี้นะครับออเดอร์ชุดแรกของผมเนี่ยผมชนะไปเลยนะ ออเดอร์ชุดแรกปะเนี่ย สักครู่หนึ่งอันนี้ใช่ออเดอร์ชุดแรกไหม มันน่าจะเรียงลำดับจากชุดแรกนะทุกคนนะมาถึงชุดสุดท้ายหรือเปล่าอ๋ออันนี้น่าจะวันที่เดือน10เนี่ยออเดอร์ชุดแรกผมมาดูตัวนี้ก่อนนะครับนี่คือออเดอร์ชุดแรกเลยนะว่าผมเนี่ยบวกนะครับ 0.58 อันนี้น่าจะกด test หรือเปล่าผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็ cut loss ไปนะครับและที่สำคัญผม buy 0.01 นะครับได้22เหรียญนะครับ buy EU เอ้ย buy ทองคำนะครับ buy ทองคำนะครับได้22เหรียญก็ปิดเข้ากระเป๋าก่อนคอยดูนะปิดเข้ากระเป๋าก่อนออเดอร์ที่2เหมือนกันนะครับนะครับสังเกตไหมไม่มี TPSL เพราะว่าผม ใช้ range 30,000 จุดนะครับแล้วใช้จุดกราฟเสีย บางครั้งไม่ต้องร้อยถึง SL หรือไม่ต้องถึงจุดกราฟเสียถ้ามันเพี้ยนเนี่ยคือ cut เลยมันต้องใช้ระบบกับจิตใจแล้วก็ดูออกว่า range ไหนที่เราไม่ต้องการแล้ว นะครับเราจะรู้ว่าการหลุดโครงสร้างเป็นยังไง นะครับแต่เห็นไหมว่าผมเปิด 0.01 นะครับออเดอร์ที่2นะครับผมชนะ 4,300 จุดนะครับ 4,300 จุดก็บวกมา 13 เหรียญเก็บเข้าพอร์ตก่อนนะครับเก็บเข้าพอร์ตก่อนมาเจอดอกที่2ครับเหมือนเดิมนะออกออเดอร์ buy เหมือนเดิมเลยโดนลาก 4,000 เหมือนเดิมนะครับแต่เก็บมาแล้วนะครับ เนี่ยมันเป็น consistency ถูกต้องไหมนะครับเก็บมาแล้วก็ยังชนะอยู่อันดับ3เปิด 0.01 เนี่ย นะครับ buy 0.01 เหมือนเดิมบวก 31 นะครับอันนี้ก็บวก 20 บวก 38 จนมาบวกอีก10,000เหรียญคือ 106.29 เหรียญนะครับเห็นไหมว่า เราเนี่ย win rate เนี่ยค่อนข้างสูง เพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้ fix RR ไว้แต่ว่าสังเกตไหมเวลาที่ผมเก็บเนี่ยแน่นอนผมแพ้13รอบนี้เสีย risk ใช่ไหมผมชนะอีกทีหนึ่ง win rate กลายเป็น RR ที่คุมไว้แล้วต่อมาดูสิเวลาที่ผมเก็บเนี่ย106เหรียญเวลาเสีย43ใช่ไหมผมก็ถือว่าผมรักษา RR ล่วงหน้าได้แล้ว นะครับการชนะล่วงหน้าไปแล้วเข้าใจ feel ไหมเวลาเก็บต้องเก็บให้เยอะกว่านะครับอันเนี้ยแต่สังเกตไหมหมดคำถามเพราะว่าในช่วงที่ผมปั้น100เหรียญเนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนเนาะทักมาบอกว่าผมเปิดออเดอร์ยังไง ถึงจะอยู่ได้นะครับ 0.01 ไม่ว่าคุณจะมี เงินในพอร์ต 30 เหรียญนะครับ 30 เหรียญ 50 เหรียญอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณจะเปิดได้กับทองคำณตอนนี้เลยคือ 0.01 เท่านั้นเนี่ยดูผมเปิด 0.01 เนี่ยแล้วคนละวันกันด้วยนะทุกคนนะ คนละวันกันด้วยนะ เข้าใจ feel ไหมแล้ววันละเท่าไหร่ถ้าดูนะจากนิสัยการเทรดของผมคือ เนี่ยอันนี้มีต่อกันวันเดียวใช่ไหมผมวันละ1ออเดอร์ครับ วันละ1ออเดอร์นะครับ นะฮะและที่สำคัญคือผมเก็บเหตุการณ์ อันที่2เนี่ยมาด้วยเดี๋ยวจะได้ดูใน vlog นะครับมาดูต่อมาวันที่2เดือน11เนี่ย ตัวผมเองนะเก็บมา65เหรียญยังเปิด 0.01 อีกเลยนะครับถ้าเป็นคนอื่นเป็นไงผมว่าน่าจะมีเปิดละ 5.00 เพราะว่าพอร์ตมันใหญ่ขึ้นไงแต่ผมไม่เพราะว่ามัน ตลาดมันให้ผมต้องออกเท่านี้ เข้าใจไหมนะครับ พอครับพอร์ตเริ่มโตขึ้นเริ่มเปิด 0.02 ครับอัตราทวีคูณครับคือผมเริ่มติดลบครับ2ออเดอร์นี้นะครับแล้วก็มาแก้อีกออเดอร์นี้นะครับทองลงไม่หยุดเลยนะครับ ตรงนี้โดนไป150เหรียญกับ187เหรียญครับพอร์ตเนี่ยเหมือนไม่ไปไหนเหมือนช้าตอนนี้คำถามคือ คิดอะไรนะครับอันดับแรกเนี่ยคือคิดเลยว่า ทำไมมันช้าจัง นะครับทำไมมันช้าแล้วรู้สึกว่า เสียเวลาอะไรเงี้ยก็คิดเหมือนกันแล้วสิ่งที่ <laughs> เสียเวลาที่สุดคืออะไรรู้ไหม ผมเข้าไปใน Facebook ใช่ไหมโอ้โหมันก็มีไอ้นี่ก็บวกเท่านั้นไอ้นี่ก็บวกเท่านี้ ไอ้นี่มันก็จะบวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเสียกำลังใจบ้างแต่ว่าเราก็มองว่าเฮ้ยเราเนี่ย ก็ลองอดทนลองซิว่าเฮ้ย จุดเข้าที่ดีอ่ะ แล้วลองตัดเรื่องอารมณ์ออกไปนะครับไม่ต้องไปสนใจก็แค่ทำมันเหมือนเดิมทำมันเหมือนเดิมนะครับก็สุดท้ายก็เปิดอีก 0.02 ก็มา110เหรียญมา35มา6อันนี้น่าจะเปิดผิดนะครับแล้วก็บวก89ก็กลับมาได้ก็ยังมีลบอีกนะครับแต่เห็นไหมหลอดไม่มีแบบเปิดมา 0.10 0.14 เลยนะครับมาดูต่อ เนี่ยผมก็บวกมาอีก258เหรียญ165 106เหรียญทุกคนสังเกตไหมว่า สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูคืออะไรนะครับการที่ผมชนะเนี่ยคือมันมากกว่าใช่ไหมคือมันมากกว่าที่ผมแพ้ นี่คือ risk reward นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูทุกคนเห็นตัวเลขตรงนี้ไหม นี่คืออะไร เนี่ยให้ดูจากตรงนี้ก่อนย้อนกลับมาก่อน ย้อนกลับมานี่คืออะไรครับ นี่คือออเดอร์จำนวนออเดอร์ที่อยู่ในเกมหรืออยู่ในตลาดดูออเดอร์ผมดิ7ชั่วโมง19ชั่วโมง5ชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะ อันนี้น่าจะโดนลากดูดิ21ชั่วโมง2วัน1วัน3วัน7ชั่วโมง นี่คือสิ่งที่ผมทำให้เห็นว่าผมเป็นคนถือออเดอร์ในเกมจริงๆ ผมไม่ใช่สายแบบเทรดสั้นแล้วเร็ว โอเคนะครับ มาดูต่อครับ อันนี้ถือกี่วันครับ 15 ชั่วโมงครับ3 ชั่วโมง 3 วันก็ถือมาครับเนี่ย22 ชั่วโมง10 15เนี่ย8 ชั่วโมงเนี่ย8 วันเนี่ย ผมถือออเดอร์มา 8 วันนะครับทุกคนนะ ผมถือออเดอร์มา 7 วันนะ1วันเนี่ยเป็นไง นี่แสดงให้เห็นใช่ไหมว่าผมกำลังเล่น4 ชั่วโมงอย่างเดียว และผมกำลังให้เงินทำงานแทนผม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแชร์เนี่ยโอ้โหเป็นไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องดูว่าใครจะไปเฝ้าอ่ะ7 วันนะ เขาจะใครจะไปเฝ้ามาดูต่อ หลังจากนั้นก็เริ่มเก็บมาครับเนี่ย20 เหรียญเปิด EU มา 0.14 มันบังคับให้ผมต้องเปิดเท่านี้นะ 0. 20 เหรียญอันนี้ 0.14 อ่ะปิดนะครับ ก็มาเปิดมาใหม่ก็บวกมา แต่ว่าสุดท้ายเราเห็นทองเป็นเทรนด์ก็เลยมาเล่นเป็นทองครับ ก็บวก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 มานะครับออเดอร์สุดท้ายนะครับ ก็บวกอีก140 เหรียญเปิด 0.03 นะครับ ถ้าไม่ปิดตัวนี้นะครับ 5 ชั่วโมงนะ ถ้าไม่ปิดตัวนี้ โอ้ขออภัยนะครับ น่าจะมีเสียงน้องหมานะครับ ถ้าไม่ปิดตัวนี้นะ น่าจะมีเกือบ 300 เหรียญนะครับ ก็หมื่นจุด เพราะว่าทองมันดันสุดๆเลยใช่ไหมแล้วค่อยกดตัวมาวันศุกร์นะครับ เออนะฮะเนี่ยนี่คือสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนดูนะครับ ในจำนวนการถือออเดอร์ของผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณบอกว่าวันนี้คุณถือออเดอร์นานแล้วเนี่ย ให้ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ อาจจะได้ยินเสียงน้องหมาแป๊บหนึ่งนะครับ เออเดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะครับ ทุกคนนะก็เป็นช่วงเดือนตุลานะครับ ในช่วงเดือนตุลาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมว่าผมไม่ได้โตเยอะ ผมโตมา 55%ถามว่าเฮ้ยมันเยอะใช่ไหมมันก็สำหรับผมคือเราเก็บเป็นวันนะเราเก็บเป็นวันแล้วที่สำคัญเลยคือมันค่อนข้างชูดได้ดีถ้าเราเล่นตามเทรนด์นะครับ ก็โตมา 55เดือนนี้นะเป็นเดือนพฤศจิกา พฤศจิกานี่นะครับ พฤศจิกา 373%อ่ะ อันนี้ต้องบอกว่าได้จากจุดเข้าที่การชูดไกลๆนะครับ มันก็เลยโตค่อนข้างเยอะและที่สำคัญที่เห็นแบบนี้คืออะไร มันเป็นพอร์ต100เหรียญคุณนะครับ มันเป็นพอร์ต100เหรียญทุกคนมันก็เลยทำให้มันโตเร็ว <laughs> มันโตเยอะแค่นั้นแต่เห็นไหมว่าเดือนนี้ผมก็ไม่ได้เยอะนะครับ 43%นะครับ ก็พอร์ตนี้ก็ให้ดูขำๆเล่นๆก่อนนะครับ ทุกคนนะ เพราะว่ามันยังวัดอะไรไม่ได้มาก เพราะอะไรมันเพิ่งโตมาแล้วเหรียญแล้วก็ 29 ออเดอร์ แต่อยากจะสร้างแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆเลยว่า เฮ้ยเราโตขึ้นมาได้จาก100เหรียญเราโตขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปั้นต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์และเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยแล้วกันเนาะเออนะครับ แล้วก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ ไปแล้วครับ